เจ๊ผมขอเปลี่ยนเป็นน้องคนนั้นได้ไหม
ได้ค่ะ เออมิวมารับลูกค้าหน่อยแล้ว
มาแล้วค่ะ เชิญทางนั้นเลยค่ะพี่ โอ๊ยทำไมมันร้อนขนาดนี้เนี่ย
ใช่ร้อนมากเลยอ่ะ
โม โม ไปเร่งแอร์หน่อยสิฉันร้อนมากเลยอะ
ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้นวดแบบไหนดีคะ
ครับ นวดน้ำมันครับ
อืม มุกมุกรับลูกค้าหน่อยลูกมา อืมแล้วสนใจเด็กคนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อืม เจ๊ครับ น้องคนนั้นน่ะเสื้อขาว
อ๋อน้องมิวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะน้องมิวรับลูกค้าหน่อยลูกมามา
มาแล้วค่ะ
<laughs>
เชิญทางนี้เลยค่ะ
มุกไปเก็บของไป สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้นวดแบบไหนดีคะ
นวดน้ำมันครับ
อืม มุกรับลูกค้าหน่อย มาเร็วๆ <laughs> ค่ะแล้ววันนี้สนใจน้องคนไหนเป็นพิเศษไหมคะ <laughs> อือหือ
คนนั้นครับ
อ๋อน้องพิมพ์ใช่ไหมคะได้ค่ะพิมพ์รับลูกค้าหน่อยค่ะลูกมา เออ <laughs> ค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
วันนี้นวดแบบไหนดีคะ
อ๋อนวดน้ำมันครับ
ได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่น้องมุกคนเดียวนะคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ มุกมุก มารับลูกค้าหน่อย
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ ไว้มาใช้บริการใหม่นะคะ แล้วถ้าครั้งหน้ามาอีกก็เรียกใช้มิวนะคะ
ได้ครับ
เจ๊ผมขอเปลี่ยนเป็นน้องคนนั้นได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ น้องมิวมารับลูกค้าค่ะลูก
ได้ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวนั่งตรงนี้เลยนะคะ
คุณลูกค้าคะฉันไม่ได้ทำงานอย่างว่านะคะ
อะไรเนี่ยแต่เนื้อต้องตัวนิดๆหน่อยๆทำเป็นร้อง
เกิดอะไรกันขึ้นคะ
เจ๊น้องคนเนี้ยนวดไม่เป็นนะ
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะเดี๋ยวเรียกน้องคนใหม่มาให้ค่ะ อ๋อพิมพ์บริการลูกค้าหน่อยค่ะลูก
อ่าค่ะ มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ งั้นเดี๋ยวหนูพาพี่ไปห้องนั้นนะ
ได้จ้ะ
คุณป้าคะ คุณป้า เป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณป้าคะ คุณป้าคะ เป็นไงบ้างคะ
ดีขึ้นแล้วจ้ะ
ลุกได้ไหมคะเดี๋ยว
ค่ะ
เครื่องดื่มได้แล้วค่ะ
นี่ฉันสั่งเอสเปรสโซ่มาแต่ทำไมได้เมกาโน่มาล่ะ นี่ฉันสั่งไม่หวาน หวานมาก ขืนฉันกินไปนะหุ่นสวยๆของฉันได้พังเหมือนเธอพอดี เอาไปฉันกินละ โง่จริง
น้ำมาแล้วค่ะ
ระวังหน่อยสิเธอนี่ ซุ่มซ่ามจริงๆเลย ทำงานก็ไม่ได้เรื่อง ซื่อบื้อ
ขอโทษค่ะเดี๋ยวรีบเอาผ้ามาเช็ดให้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล I have got cervical pain. Cervical pain.
เอ่อ
I need scrubbing treatment.
เอ่อ มิวพิมพ์มานี่หน่อยเร็ว
มีอะไรคะเจ๊
<laughs> ช่วยเจ๊หน่อยว่าเขาต้องการอะไร
Yes but
I need scrubbing treatment.
อ่า <laughs> จะบีบนวดแรงหรือเปล่าอยากได้นวดแรงๆอย่างเงี้ยป่ะ
อ๋อเออ you want hard hard ใช่ไหมคะ hard hard หรือว่าภาษาอังกฤษเบาอะไรวะ soft soft อ๋อ soft soft หรือว่า soft soft
No. I need scrubbing treatment.
treatment
Do you speak English?
Scrubbing treatment.
อืมอะไรอ่ะ
Yes, sir. We do have scrubbing treatment.
Yes, yes.
But I will suggest to take the cupping treatment. It helps to promote your blood circulation and speed up the muscle recovery. It's good for you.
Okay. Okay. Yes.
This way, please.
ไม่รู้ว่ามุกมันจะเป็นยังไงบ้างดูแลลูกค้าดีหรือเปล่า
ใช่เจ๊ นี่ถ้าบริการไม่ดีเสียชื่อเสียงร้านเราเลยนะเจ๊
อืม อืมนั่นแหละแก
เนี่ยพวกหนูนวดดีกว่าตั้งเยอะ
อืม อืม
Do you feel better now?
Excellent.
ขอบคุณค่ะ
And this for you.
Thank you, sir.
Good job. I will come back soon.
Thank you.
Thank you.
อืม ฮัลโหลค่ะ อ๋อน้องมุกเหรอคะ
Do you like him? Do you believe him?
อ๋อเที่ยงได้ไหมคะโอเคค่ะเที่ยงนะคะโอเคค่ะ
Did you have a car yesterday?
ฮัลโหลค่ะ เป็นบ่ายโมงได้ไหมคะน้องมุกใช่ไหมคะ ได้ค่ะ
มีอะไรกันเหรอคะ
มุก เธอคือผู้จัดการคนต่อไป ยินดีด้วยนะ หลังจากนี้อ่ะเจ๊อ่ะจะไปดูแลร้านใหม่ที่ต่างจังหวัดนะ ฝากมุกดูแลร้านเราด้วย
ได้
<laughs> เนี่ยนะเธอสองคนน่ะ ต้องดูมุกเป็นตัวอย่างนะ อย่าคิดว่าใช้ความสวยความสาวดึงดูดลูกค้า เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน ความรู้ความสามารถต่างหากล่ะ คือสิ่งที่ยั่งยืนแล้วก็จะอยู่กับเราตลอดไป เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะเจ๊
เข้าใจไหม เออ